สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว โอ้โห งานช่างเพิ่งจะลงเป็นคลิปที่สองอันเนี้ย วันนี้เราจะมาดูเรื่องนี้กับนาฬิกาจับเวลาหรือว่า timer นั่นเอง ยี่ห้ออะไรอะกลับหัวปะเนี่ย อ๋อ นี่ครับ อาการมันก็คือ แล้วหน้าจอมันไม่ติด ถ่านมันหมดละมั้ง ก็เลยไปซื้อถ่านมาใส่ ถ่านก็จะเป็น เดี๋ยวผมแกะกันถ่าน แต่สภาพเครื่องที่ไปหมกอะไรมา อ่า นี่เป็นถ่าน Panasonic กี่ A ล่ะ สาม เอ ใช่ไหม กี่ A ก็ไม่รู้ อันนี้ อันนี้เป็นถ่านใหม่นะที่เขาเปลี่ยนมาให้แล้ว เขาเปลี่ยนมาแล้ว แต่มันก็ยัง เขาบอกมันก็ยังไม่ติดอ่ะ เขาก็นึกว่าไม่น่าจะเป็นที่ถ่านนะ นะ มันก็ มันเปิดตรงไหนนะ อันนี้ ผมไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้ปะ เออ แต่มันก็ไม่ติดอ่ะ อันนี้ อันนี้อะไร มิน นาที sec วินาที นะไหน reset อ่ะ อ๋อ กดพร้อมกัน reset ใช่ป่ะไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นตัว start stop โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูนี่ว่าไม่รู้มันเป็นที่อะไร ไม่ ยี่ห้ออะไรเงี้ย โบราณมากเนี่ย แกะอันนี้สังเกตว่า ไอ้ไขควงเทนแลมผมนี่ใช้ได้ทุกงานเลยนี่ เป็นไขควงปากแบน แต่น็อตไอตัวสกรูที่ไม่ใช่ปากแบนนะเป็นแฉก เฮ้ย มันดูดไปอ๋อ เป็นแม่เหล็ก ผมว่าใช้ตัวนี้ อย่าไปสนใจแม่เหล็กเลย ผมว่าใช้ตัวนี้ขันเอาเดี๋ยวผมว่า <laughs> พอจะขันเสร็จน่าจะนานดู เพราะมันไม่เหมาะสมกับรูไม่ ไม่เหมาะสม เอาไปไหนล่ะ มันไม่เหมาะสมกับไอ้ตัวแฉกนี่เลย เพราะมันเป็นปากแบน ผมว่าไปเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตัดต่อวิดีโอไปคัดตอนกันถ่ายตอนขันเสร็จเลยดีกว่า เออ แล้วแล้วผมก็ <laughs> เอามันออกได้เลย เออ อันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นลำโพงอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวลำโพงครับเออ ทำไมไอตัวแผ่นบอร์ดแผ่นปริ้นนี่มันช่างไหม้ดำอย่างเงี้ย ดูสภาพแล้ว ไม่น่าซ่อมเลย เนี่ยแกไงอ่ะ เดี๋ยวทำการเงี้ย อ้าว กำลัง กำลังจะแงะบอร์ด เฮ้ย สายมัน สายมันหลุดตรงตอนไหนเนี่ย หรือว่าอย่าบอกนะว่าสายมันจะหลุด เออ ไฟมันก็เลยไม่เข้าหรือเปล่าเดี๋ยวผมลอง หน้าจออยู่ไหนเนี่ย ผมลองใส่ถ่านไปใหม่นะครับ ผมอันนี้ เดี๋ยวขอ บอกสายนิดนึง สายมันสั้นแล้วอะ ครีมก็ไม่มีผมลองกับปลายมันอะ โอ้ยมันมันแตกกับขั้วก่อน แตกขั้วลบอันนี้เป็นขั้วลบเนี่ยฮะ ปึ๊ดอ้าวทำไมเฮ้ยทำไมมีเสียงอะ เสียงช็อตอะ หน้าจอติดเปล่า นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้าจอ นี่มีดังด้วยมีเสียงด้วย เฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้สายมันหลุดสายตัวต่อเข้ากระถางเนี่ย เฮ้ผมได้มาแล้ว เอ้า กล่องขยัน ผมได้มาแล้วครับหัวแรงหัวบัหรือหัวบัดจีนเองอ่ามีน้ำยาประสานนะครับผมก็ จิ้มจิ้มจิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มเข้าไป เคลือบที่สายไฟ เคลือบไปให้ตะกั่วมันติดนะฮะ แม่ดัดอ่ะ <laughs> อะไรวะ โอเคได้ มาแล้วมันร้อนแล้วเราก็ทำการ เชื่อมเข้าไป ติดไหม ติดพออย่าเชื่อมมากเดี๋ยว ไม่อยู่ <laughs> โอเคเชื่อมแล้วคราวนี้เราก็ที่เหลือเรามาลองประกอบดูแล้วลองใส่ถ่านดูเดี๋ยวผมไปขั้นตอนการประกอบเลยนะครับผม โอ้ใส่ข้าวก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวลองดูก่อนไม่ต้องไขหมดเดี๋ยวใส่ถ่านดูครับผม อุ้ย มันดังนะ อ้าวอ้าว เอ้ยติดครับผม อ้าวแล้วนี่ยังไงอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันยังไงอ่ะมันตั้งเหรอตั้งแล้วก็สตาร์ทใช่ไหม อ๋อมันตั้งอย่างนี้แล้วก็สตาร์ทแล้วมันจะลดลงมา อ๋อมันอย่างนี้ อ๋อนี่เป็นตัวตั้ง ตั้งวินาที นี่ตั้งนาที min sec ก็สตาร์ทปึ๊บแล้วมันก็อ้าวให้ดังก่อน ถึงจะนับถอยหลัง ตัวเข้าดาวนี่ <laughs> โอเค สรุปก็คือ ปัญหาที่หน้าจอไม่ติดก็คือไฟไม่เข้านะก็คือก็ไอจะเป็นที่ไอตัว ตัวมันจะ เป็นที่สายตัวนี้มันหลุดนะครับผม สายตรงขั้วแบตเตอรี่มันหลุดก็ทำการเชื่อมเข้าไปใหม่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแบบ งงๆครับผม ใช้งานได้ครับผม โอเคครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ